บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคหนึ่ง สมัยที่เจ็ดสิบแปด เล่มที่เก้า การได้มาโดยทางนิติกรรม ซึ่งทรัพย์สินในอสังหาริมทรัพย์นั้นไม่บริบูรณ์ เว้นแต่นิติกรรมจะได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนการได้มากับพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่ง คำว่าไม่บริบูรณ์ตามมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่ง หมายถึง ไม่บริบูรณ์เป็นทรัพยสิทธิ์ แต่บริบูรณ์เป็นบุคคลสิทธิ์ใช้บังคับกันได้ระหว่างคู่สัญญา เช่น คู่สัญญาตกลงทำสัญญาเรื่องภาระจำยอม แต่ไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนการได้มากับพนักงานเจ้าหน้าที่ ข้อตกลงดังกล่าวใช้บังคับกันได้ระหว่างคู่สัญญา เพราะข้อตกลงดังกล่าวบริบูรณ์เป็นบุคคลสิทธิ์แล้ว แต่ข้อตกลงดังกล่าวไม่บริบูรณ์เป็นทรัพยสิทธิ์ หากเจ้าของภารยทรัพย์โอนที่ดินไปข้อตกลงดังกล่าวก็ยังมีผลบังคับกันได้ระหว่างคู่สัญญา แต่ไม่สามารถใช้ยันต่อผู้รับโอนได้ ผลก็คือเจ้าของสามยทรัพย์ไม่สามารถใช้ทางภาระจำยอมต่อไป แต่สามารถเรียกค่าเสียหายจากผู้ผิดสัญญาได้ การได้มาโดยทางนิติกรรมซึ่งทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่บริบูรณ์เป็นทรัพยสิทธิ์ในกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนการได้มาแต่บริบูรณ์เป็นบุคคลสิทธิ์ เช่น ภาระจำยอม สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดิน สิทธิเก็บกิน ภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์ ประนีประนอมยอมความเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือการไถ่ทรัพย์สินซึ่งขายฝาก เพราะการได้มาโดยนิติกรรมดังกล่าว เป็นนิติกรรมที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติเรื่องแบบไว้ แต่ถ้าเป็นนิติกรรมที่กฎหมายบัญญัติเรื่องแบบไว้ เช่น สัญญาซื้อขายขายฝาก ในวงเล็บ เฉพาะการขายฝาก ส่วนการถ่ายทรัพย์สินซึ่งขายฝากไม่มีกฎหมายบัญญัติเรื่องแบบ แลกเปลี่ยน หรือให้อสังหาริมทรัพย์ ถ้าไม่ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ไม่อยู่ในบังคับของมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่ง กล่าวคือ สัญญาดังกล่าวจะตกเป็นโมฆะตามที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะ และไม่บริบูรณ์เป็นบุคคลสิทธิ์ด้วยคำถาม นายเอกครอบครองที่ดินมีโฉนดของนายตรี โดยความสงบและโดยเปิดเผย ด้วยเจตนาเป็นเจ้าของเป็นเวลา ห้า ปี แล้วนายเอกขายที่ดินดังกล่าวให้แก่นายโท โดยการส่งมอบการครอบครอง นายโทครอบครองที่ดินดังกล่าวต่อมาอีก หก ปี ต่อมาในวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด นายโทยื่นคำร้องขอให้ศาลแพ่งมีคำสั่งว่านายโทมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ ศาลประกาศและนัดไต่สวนวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด นายตรีไม่ทราบจึงไม่ได้มาศาล ถึงวันนัดไม่มีผู้ใดคัดค้าน ศาลมีคำสั่งว่านายเอกครอบครองที่ดินมา ห้า ปี นายโทครอบครองต่อมาอีก หก ปี นายโทจึงได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ โดยมีคำสั่งในวันนัดไต่สวน ต่อมาวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด นายตรีนำที่ดินที่นายโทครอบครองไปทำสัญญาจะขายให้แก่นายจัตวา โดยนายจัตวาชำระเงินไปทั้งหมดแล้ว โดยไม่ทราบว่าที่ดินดังกล่าวนายโทครอบครองอยู่ ต่อมานายตรีผิดสัญญาไม่ไปจดทะเบียนโอนที่ดินตามสัญญา นายจัตวาจึงฟ้องนายตรีเป็นจำเลยขอให้ศาลบังคับให้นายตรีโอนที่ดิน แล้วนายจัตวากับนายตรีทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันในศาล ศาลได้พิพากษาตามยอมให้นายตรีจดทะเบียนโอนที่ดินให้แก่นายจัตวาภายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด หากไม่ไปโอนให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา เมื่อถึงกำหนดนายตรีไม่ยอมไปโอนที่ดิน ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด นายโทนำคำสั่งของศาลแพ่ง ซึ่งถึงที่สุดแล้วไปยื่นต่อเจ้าพนักงานที่ดิน เพื่อขอจดทะเบียนสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ และในวันเดียวกันนั้น นายจัตวาได้ยื่นคำขอจดทะเบียนโอนขายที่ดินตามสัญญาประนีประนอมยอมความที่ทำไว้ต่อศาล โดยถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของนายตรี เจ้าพนักงานที่ดินพิจารณาคำขอของนายโท พร้อมคำสั่งศาลที่แสดงกรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์และคำขอของนายจัตวาพร้อมคำพิพากษาตามยอม แล้วจดทะเบียนสิทธิ์จากการครอบครองปรปักษ์ให้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของนายโท ให้วินิจฉัยว่ากอไก่ คำสั่งศาลที่ว่านายเอกครอบครองที่ดินมาห้าปี นายโทครอบครองต่อมาอีกหกปี นายโทจึงได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวโดยการครอบครองปรปักษ์ ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ขอไข่ เจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ให้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของนายโท ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ คำตอบ กอไก่ นายเอกครอบครองที่ดินมีโฉนดของนายตรีโดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ แล้วนายเอกขายที่ดินดังกล่าวให้แก่นายโทโดยการส่งมอบการครอบครอง เป็นการโอนการครอบครองแก่กัน ผู้รับโอนจะนับเวลาซึ่งผู้โอนครอบครองอยู่ก่อนนั้น รวมเข้ากับเวลาครอบครองของตนก็ได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสาม แปดห้า นายโทจึงนับระยะเวลาที่นายเอกครอบครองมาห้าปี รวมกับเวลาที่ตนครอบครองมาหกปีได้ รวมเป็นระยะเวลาในการครอบครองปรปักษ์สิบเอ็ดปี เมื่อนายโทครอบครองที่ดินซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ของนายตรี โดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกันเป็นเวลาสิบปี นายโทจึงได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน ตามมาตราหนึ่งสามแปดสอง คำสั่งศาลที่ว่านายเอกครอบครองที่ดินมาห้าปี นายโทครอบครองต่อมาอีกหกปี นายโทจึงได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวโดยการครอบครองปรปักษ์ จึงชอบด้วยกฎหมาย ขอไข่ การที่นายจัตวาจะซื้อที่ดินจากนายตรีและชำระเงินไปทั้งหมดและมีการฟ้องคดีจนนายจัตวากับนายตรีทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันในศาล แม้ศาลได้พิพากษาตามยอมให้นายตรีจดทะเบียนโอนที่ดินให้แก่นายจัตวาในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด ซึ่งเป็นวันหลังจากวันที่นายโทได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน ไปแล้วนั้น แม้นายจัตวาจะอยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิ์ของตนได้อยู่ก่อนตามมาตรา หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แต่การได้สิทธิ์ดังกล่าวมาก็เป็นการได้มาโดยนิติกรรม ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ เมื่อยังไม่ได้จดทะเบียนย่อมไม่บริบูรณ์เป็นทรัพยสิทธิ์ตามมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่ง สิทธิ์ดังกล่าวบริบูรณ์เป็นเพียงบุคคลสิทธิ์ สิทธิผูกพันเฉพาะนายตรีและนายจัตวาซึ่งเป็นคู่สัญญาเท่านั้น เมื่อนายโทได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ เป็นการได้อสังหาริมทรัพย์มาโดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมตามมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคสอง ซึ่งเป็นสิทธิที่เกิดขึ้นด้วยผลของกฎหมาย เมื่อศาลมีคำสั่งถึงที่สุดยืนยันสิทธิดังกล่าว ย่อมมีผลผูกพันนายตรีเจ้าของที่ดินและนายจัตวา ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก การได้กรรมสิทธิ์ของนายโท จึงบริบูรณ์เป็นทรัพยสิทธิ์ตามกฎหมาย สามารถยกขึ้นต่อสู้ทุกคนได้ การที่เจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนสิทธิ์ในที่ดิน โดยการครอบครองปรปักษ์ให้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของนายโท จึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดสองทับสองห้าสี่หก ข้อสังเกตในประเด็นข้อกอไก่ กรณีของการโอนการครอบครอง ผู้รับโอนการครอบครอง จะนับระยะเวลาครอบครองของผู้โอน รวมกับระยะเวลาที่ผู้รับโอน ครอบครองต่อกันได้ เพราะเป็นการโอนการครอบครองตามมาตรา หนึ่งสามแปดห้า แต่ถ้าเป็นการแย่งการครอบครอง ผู้แย่งการครอบครอง จะนับระยะเวลาของผู้ครอบครองเดิม มารวมกับระยะเวลาที่ตนครอบครองไม่ได้ เพราะไม่ใช่การโอนการครอบครองแก่กัน ตามมาตรา หนึ่งสามแปดห้า ในประเด็นข้อขอไข่ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดสองทับสองห้าสี่หก เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากของการวินิจฉัยเรื่องความบริบูรณ์แห่งการได้มาซึ่งทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ เพราะได้ชี้ให้เห็นความแตกต่าง ของการได้ทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์มาโดยทางนิติกรรมมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่ง และการได้ทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์มาโดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคสอง ว่า สิทธิที่บริบูรณ์เป็นทรัพยสิทธิ์แล้ว สิทธิที่เกิดขึ้นด้วยผลของกฎหมายย่อมใช้ยันได้กับคนทั่วไป รวมถึงใช้ยันต่อผู้ได้สิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์มาโดยทางนิติกรรม ในวงเล็บมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่ง ซึ่งบริบูรณ์เป็นเพียงบุคคลสิทธิ์ได้ด้วย คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดสองทับสองห้าสี่หก สัญญาประนีประนอมยอมความระหว่างโจทก์กับสเสือ เป็นเพียงบุคคลสิทธิ์ผูกพันเฉพาะคู่กรณี แม้ศาลจะพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความ โจทก์ก็เพียงอยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิ์ของตนได้อยู่ก่อนเท่านั้น แต่สิทธิ์ของผู้ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามแปดสอง เป็นสิทธิ์ที่เกิดขึ้นด้วยผลของกฎหมาย เมื่อศาลพิพากษาถึงที่สุดยืนยันสิทธิ์ดังกล่าว ผลของคำพิพากษาย่อมผูกพันสอเสือกับพวก ซึ่งถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทร่วมกันทุกคน และผลของคำพิพากษานั้นใช้ยันโจทก์ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งสี่ห้า อนุสอง คำสั่งของจำเลยทั้งสองที่ให้จดทะเบียนการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามแปดสอง ก่อนการจดทะเบียนสิทธิ์แก่โจทก์จึงถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายแล้ว คำถาม คืนหนึ่งนายเอกไปนอนค้างที่บ้านนายโท นายเอกเห็นนางสาวสวยน้องภรรยานายโทกำลังอาบน้ำอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน นายเอกเดินเข้าไปและพูดจาเกี้ยวพาราสีนางสาวสวย นางสาวสวยด่านายเอกนายเอกจึงเข้าไปตบนางสาวสวยที่ใบหน้าหนึ่งครั้ง นางสาวสวยล้มลงศีรษะกระแทกขอนไม้ที่พื้นแน่นิ่งไป แต่เนื่องจากนางสาวสวยเป็นโรคความดันโลหิตไม่ปกติ จึงทำให้เส้นเลือดในสมองแตกตายทันที แต่ นายเอกไม่รู้ว่านางสาวสวยเป็นโรคดังกล่าว เข้าใจว่านางสาวสวยสลบไปเท่านั้น นายเอกจึงข่มขืนกระทำชำเรานางสาวสวยแล้วหลบหนีไป ให้วินิจฉัยความรับผิดทางอาญาของนายเอก คำตอบ การที่นายเอกเข้าไปตบนางสาวสวยที่ใบหน้าหนึ่งครั้งนั้น นายเอกมีเพียงเจตนาประสงค์ต่อผลในการใช้กำลังทำร้ายนางสาวสวย โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้าหนึ่ง เท่านั้น เพราะการตบเพียงหนึ่งครั้งโดยนายเอกไม่รู้ว่านางสาวสวย เป็นโรคความดันโลหิตไม่ปกติ นายเอกจึงไม่มีเจตนาฆ่านางสาวสวย แม้นางเอกจะกระทำความผิดเพราะโดนนางสาวสวยด่าก่อน แต่นายเอกก็ไม่อาจอ้างว่ากระทำไปเพราะบันดาลโทสะได้ เพราะตนเป็นฝ่ายไปพูดจาเกี้ยวพาราสีนางสาวสวยก่อน การที่นายเอกทำร้ายนางสาวสวยถึงแก่ความตายนั้น เมื่อพิจารณาผลโดยตรงตามทฤษฎีเงื่อนไขที่ว่า ถ้าไม่ทำผลไม่เกิด ถือว่าผลเกิดจากการกระทำนั้น แม้จะมีเหตุอื่นประกอบด้วยก็ตาม กรณีนี้ ถ้านายเอกไม่ทำร้ายนางสาวสวย นางสาวสวยจะไม่ล้มลงศีรษะกระแทกถูกขอนไม้ เส้นโลหิตในสมองจะไม่แตกตาย ต้องถือว่าความตายของนางสาวสวยเป็นผลโดยตรง จากการกระทำของนายเอกตามทฤษฎีเงื่อนไขแล้ว แม้นายเอกจะไม่รู้ว่านางสาวสวยเป็นโรคความดันโลหิตไม่ปกติ จึงทำให้เส้นเลือดในสมองแตกตายทันที แต่โรคดังกล่าวเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนการกระทำ ไม่ใช่เหตุแทรกแซง และไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เป็นองค์ประกอบของความผิดที่ผู้กระทำจะต้องรู้ เมื่อความตายของนางสาวสวยเป็นผลโดยตรงจากการกระทำของนายเอก และไม่มีเหตุแทรกแซง นายเอกจึงมีความผิดฐานทำร้าย จนเป็นเหตุให้นางสาวสวยถึงแก่ความตาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าศูนย์ เทียบคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหก แปดหกเจ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด สำหรับความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นนั้น ขณะที่นายเอกข่มขืนกระทำชำเรานางสาวสวย นางสาวสวยถึงแก่ความตายไปแล้ว จึงไม่มีผู้อื่นที่จะเป็นวัตถุแห่งการกระทำ ต้องถือว่าการกระทำของนายเอกขาดองค์ประกอบภายนอกของความผิด นายเอกจึงไม่มีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น ตามมาตรา สองเจ็ดหก วรรคหนึ่ง เพราะนางสาวสวยได้ถึงแก่ความตายไปก่อนแล้ว ไม่มีสภาพเป็นบุคคล คำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดหนึ่งสี่สี่ทับสองห้าสี่ห้า ส่วนความผิดฐานกระทำชำเราศพนั้น แม้ขณะที่นายเอกกระทำชำเราศพนั้นจะมีศพของนางสาวสวยเป็นวัตถุแห่งการกระทำ ซึ่งทำให้การกระทำของนายเอกครบองค์ประกอบภายนอกของความผิดฐานกระทำชำเราศพแล้ว แต่การที่นายเอกกระทำชำเราศพนางสาวสวยโดยเข้าใจว่านางสาวสวยสลบไป เป็นการไม่รู้ข้อเท็จจริงที่เป็นองค์ประกอบภายนอกว่าตนกำลังกระทำชำเราศพนางสาวสวย จะถือว่านายเอกประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลในการกระทำความผิดฐานกระทำชำเราศพไม่ได้ นายเอกจึงไม่มีเจตนากระทำความผิด เมื่อนายเอกกระทำโดยไม่มีเจตนาซึ่งไม่ครบองค์ประกอบภายใน นายเอกจึงไม่มีความผิดฐานกระทำชำเราศพตามมาตรา สามหกหกทับหนึ่ง วรรคหนึ่ง เทียบคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าเจ็ดสองเก้าทับสองห้าห้าหก นายเอกจึงมีความผิดฐานทำร้ายจนเป็นเหตุให้นางสาวสวยถึงแก่ความตาย แต่ไม่มีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น และไม่มีความผิดฐานกระทำชำเราศพ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหกแปดหกเจ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด ก่อนเกิดเหตุผู้ตายทั้งสองและผู้เสียหายทั้งสี่ข้ามเรือโดยสารจากคลองสานไปท่าเรือสี่พระยา ขณะเรือเทียบท่าเรือสี่พระยา กลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนมีจำเลยที่หนึ่งถึงที่หกรวมอยู่ด้วยลงมาที่เรือ มีผู้ชกต่อย เตะถีบ โดยมีคนพูดว่าวันนี้เปิดเทอมวันแรก กลุ่มผู้เสียหายข้ามฝั่งมาทำไม ให้ว่ายน้ำกลับไป มีลักษณะข่มขู่ให้โดดลงแม่น้ำ เป็นเหตุให้ผู้ตายทั้งสองและผู้เสียหายทั้งสี่ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ผู้ตายทั้งสองจมน้ำหายไป ผู้เสียหายทั้งสี่มีผู้ช่วยขึ้นจากน้ำได้ แม้ไม่ปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งถึงที่สาม ที่ห้า และที่หก ร่วมกับพวกทำร้ายผู้เสียหายทั้งสี่และผู้ตายทั้งสอง จนตกลงไป หรือยอมกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ตาม แต่หากไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วย น่าจะต้องห้ามปรามพวกของตน ไม่ให้กระทำเช่นนั้น หรือหากห้ามปรามแล้วไม่ฟัง ก็น่าจะต้องรีบปลีกตัวออกมาทันที อีกทั้งเมื่อผู้เสียหายทั้งสี่และผู้ตายทั้งสอง ลงไปอยู่ในแม่น้ำแล้ว จำเลยที่หนึ่งถึงที่หก ออกไปจากที่เกิดเหตุ พร้อมกับพวกคนอื่น แสดงให้เห็นว่าจำเลยที่หนึ่งถึงที่หก มีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับพวก ในการกระทำดังกล่าวด้วย แต่ก่อนเกิดเหตุไม่ปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งถึงที่หกกับผู้ตายทั้งสองและผู้เสียหายทั้งสี่ มีสาเหตุโกรธเคืองกันรุนแรงถึงขนาดจะต้องฆ่ากันให้ตาย และเมื่อผู้ตายทั้งสองและผู้เสียหายทั้งสี่ลงไปอยู่ในแม่น้ำแล้ว จำเลยที่หนึ่งถึงที่หกกับพวก ก็พากันออกมาจากเรือข้ามฟากที่เกิดเหตุ โดยไม่ได้ขัดขวางหรือห้ามไม่ให้ใครเข้าไปช่วยเหลือผู้ตายทั้งสองและผู้เสียหายทั้งสี่ กรณีมีเหตุให้เชื่อได้ว่าจำเลยที่หนึ่งถึงที่หกเพียงแต่มีเจตนาทำร้ายผู้ตายทั้งสองและผู้เสียหายทั้งสี่ด้วยความคึกคะนองเพื่อให้เกิดความอับอาย โดยมิได้ประสงค์ให้ผู้ตายทั้งสองและผู้เสียหายทั้งสี่ถึงแก่ความตาย ก่อนที่จะมีคนช่วยเหลือขึ้นมาจากแม่น้ำ ผู้เสียหายทั้งสี่ยังสามารถพยุงตัวลอยอยู่ในน้ำได้ แสดงว่าขณะนั้นแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ไหลเชี่ยวมากนัก ขณะที่กระทำการดังกล่าวจำเลยที่หนึ่งถึงที่หกไม่น่าจะเล็งเห็นอยู่แล้วว่าอาจทำให้ผู้ตายทั้งสองและผู้เสียหายทั้งสี่ถึงแก่ความตายได้ แต่เมื่อการกระทำดังกล่าว ก่อให้เกิดผลเกินเจตนากล่าวคือเป็นเหตุให้ผู้ตายทั้งสองถึงแก่ความตาย จำเลยที่หนึ่งถึงที่หกย่อมต้องมีความผิดฐานร่วมกันทำร้ายผู้ตายทั้งสอง เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและฐานร่วมกันทำร้ายผู้เสียหายทั้งสี่ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ คำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดหนึ่งสี่สี่ทับสองห้าสี่ห้า เมื่อผู้ตายได้ตายไปแล้ว แต่จำเลยคิดว่าผู้ตายสลบไปจึงข่มขืนกระทำชำเราผู้ตาย จำเลยไม่มีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้ตาย เพราะผู้ตายได้ถึงแก่ความตายไปก่อนแล้ว ไม่มีสภาพเป็นบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้า คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าเจ็ดสองเก้าทับสองห้าห้าหก จำเลยพยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้ตายโดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตายจนหมดสติ แล้วนำไปทิ้งที่อ่างเก็บน้ำ โดยเข้าใจว่าผู้ตายถึงแก่ความตายแล้ว จึงถือว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าผู้ตายหาได้ไม่ เพราะจำเลยมิได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด อันจะถือว่าจำเลยประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลไม่ได้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสาม จึงไม่เป็นความผิดฐานเจตนาฆ่าผู้ตายตามมาตรา สองแปดแปด แต่เป็นการกระทำผิดโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตายตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง